พี่ฝ้ายคะ
ฮะ
ร้านอยู่ส่วนไหนของชัยนาทอะคะ
ร้านอยู่อำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทค่ะทุกคนไม่ได้อยู่อำเภอเมืองนะ เป็นอำเภอหนองมะโมงนะคะ ลูกค้าก็ search Google Map ได้นะคะ พี่ๆก็อยู่จังหวัดใกล้เคียงละแวกใกล้เคียงอุทัยธานีสุพรรณบุรีนะคะ อยู่บ้านไร่นครสวรรค์หรือว่าอยู่ไกลกว่านั้นลอง search ดูบอยไบช็อปภาษาอังกฤษหรือว่าเจ๊ฝ้ายพร้อมจบภาษาไทยก็ได้นะคะ ก็จะมาหน้าร้านตอนนี้ ก็จะรกประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาอัปเดตนะคะพี่ๆค่ะอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะตอนนี้หนูกำลังจัดหน้าร้านอยู่ก็จะรกประมาณนี้เลยค่ะ ให้ดู อันนี้คือด้านหน้านะคะ ลูกค้าจ๋าส่วนด้านในก็ยังจัดไม่เสร็จงานตรงงานตู้ก็จะโล่งอยู่แบบนี้เนาะนะคะ ก็กำลังปรับปรุงร้านอยู่นะคะ โซนนี้จะเป็นโซนยางล้างสต็อกนะคะ พี่ๆคนไหนหายางเบอร์ไหนก็มาหน้าร้านได้นะคะ วิ่งมาเข้าร่มก่อน โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นโซนในร้านนะคะ ก็คือเข้าได้บ้างนิดหน่อย แต่อาจจะเดินได้ไม่รอบเพราะว่าของก็แบบรกอยู่อะไรอยู่เนาะ ต้องขออภัยลูกค้าล่วงหน้าเลยนะคะ ตรงนี้นะ แต่ว่าใครที่อยากมาหน้าร้านจริง ๆ มาได้ค่ะพี่ขาหนูไม่ห้ามนะคะ ลูกค้ามาหน้าร้านได้เลย อยากได้สินค้าตัวไหน หรือว่าเป็นช่างอยากจะมาเปิดบิลต้องการใช้สินค้าด่วน ลูกค้ามาหน้าร้านได้ แต่ขออภัยไว้ล่วงหน้าว่าอาจจะเดินไม่สะดวกโอเคตามนั้นนะนะคะ ใครมีใจก็ตามมาได้เลยค่ะ